ม่านประเพณีและศรีอริยเมตตรัย เพศแม่สำคัญมากเพียงใด นับแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมต้นกัปเป็นต้นมา ผู้หญิงถูกมองว่าไม่สามารถบรรลุธรรมได้เหมือนเพศชาย ในบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหมดในภัทรกัปนั้น มีเพียงพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายในภัทรกัปนี้ คือพระศรีอริยเมตไตรเท่านั้น ที่มีมุมมองแตกต่างจากท่านอื่นในเรื่องกามและเพศหญิง ด้วยเหตุนี้ ทำให้ดวงจิตจำนวนมากที่ตั้งจิตมาบำเพ็ญบารมีในภาคหญิง หรือเพศหญิง เช่น ผู้ที่ปรารถนาจะเป็นพุทธมารดา ผู้ที่ปรารถนาจะเป็นพุทธมารดาเลี้ยง ผู้ที่ปรารถนาเป็นนางแก้วคู่บารมี ไม่ได้นิพพานเป็นจำนวนมาก สะสมมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแรก ผ่านพระพุทธเจ้ามาถึงสี่พระองค์ ก็ไม่อาจนิพพานได้ พระพุทธเจ้าสมณโคดมองค์ปัจจุบัน เคยได้ตรัสไว้ เมื่อมีหญิงเข้ามาอยู่ในศาสนาของท่าน ศาสนาของท่านก็จะมีอายุไม่นาน แม้พระอานนท์จะทรงทูลขอให้พระนางนาประชาบดีโคตมีเถรี ได้บวชเป็นพระภิกษุณี ทว่าพระพุทธองค์ก็ทรงตราศีลไว้มากมาย จนเป็นเหตุทำให้พระภิกษุณีขาดสายหายไปอย่างรวดเร็ว และหมดไปจากพระพุทธศาสนาในไม่ช้า ที่เป็นเช่นนี้ ไม่ใช่ความผิดของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์แรกของกัปนี้ แต่เพราะท่านไม่ได้บำเพ็ญบารมีมาเพื่อการนี้ ตามตำนานแม่กาเผือกได้กล่าวไว้ว่า พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ หลังจากได้กำเนิดขึ้นในภพสัตว์เดรัจฉานแล้ว มีเพียงองค์ศรีอริยเมตไตร คือองค์สุดท้ายเท่านั้น ที่สามารถช่วยแม่ของตนไว้ด้วยอาหารได้ ด้วยบุพกรรมแต่เก่าก่อนนี้ เป็นเหตุให้เพศหญิงไม่ได้รับความโปรดมากเท่าที่ควร มาตั้งแต่สมัยของพระพุทธเจ้าปฐมต้นภัทรกัปแล้ว และเพศหญิงทั้งหลาย จะได้นิพพานการปลดปล่อยในยุคพระศรีอริยเมตไตรเท่านั้น ผู้ชายเกือบทั้งหมดมองว่าผู้หญิงเป็นเพียงสมบัติที่มีไว้ครอบครอง และต้องอยู่ในโอวาทของตน มีเพียงผู้ชายที่ชื่อว่าศรีอริยเมตไตรเท่านั้น ที่มองว่าผู้หญิงคือเพศแม่ เป็นจิตวิญญาณที่ยอมสละเพศมหาบุรุษลงไปเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษย์ ซึ่งเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ท่านไม่สามารถสละได้ พระศรีอริยเมตไตรสละได้ทุกอย่าง ยกเว้นความเป็นมหาบุรุษเท่านั้น ดังนั้น ในครั้งที่โลกมนุษย์ไม่มีเพศหญิง ท่านจึงให้การยกย่องจิตวิญญาณที่ยอมสละความเป็นมหาบุรุษลงไปเกิดเป็นเพศหญิง ในกาลนั้น จะหาชายใดยอมไปเกิดไม่มี เพราะไม่มีชายใดกล้าและยอมเสียสละทิ้งความเป็นชายลงไปเป็นหญิงเลย เมื่อมีผู้หญิงเกิดขึ้นคนแรกของโลกมนุษย์ องค์ศรีอริยเมตไตร จึงให้ความเคารพเพศหญิงมาก ด้วยเพราะนับถือในความเสียสละ ซึ่งแม้แต่ตนก็ไม่สามารถยอมเสียสละได้นั่นเอง แท้แล้วจิตวิญญาณนั้นไม่แตกต่างกัน ทุกดวงจิตมีความเท่าเทียมกัน แต่ดวงจิตแต่ละดวงต้องเวียนว่ายตายเกิดเป็นหญิงบ้าง ชายบ้าง สลับกันไป เมื่อโลกเริ่มต้นใหม่ๆ ยังไม่มีเพศหญิงมีแต่เพศชาย แต่เมื่อมีเพศหญิงเกิดขึ้นคนแรกแล้ว ดวงจิตทุกดวงก็ไม่อาจหลุดพ้นความเป็นเพศหญิง จำต้องรับวิบากกรรมเวียนว่ายตายเกิด ผ่านความเป็นหญิงทั้งสิ้น ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า ชายหรือหญิงไม่แตกต่างกัน เพราะต่างก็ผลัดเปลี่ยนกันเวียนว่ายตายเกิดในแบบที่ต่างกัน สลับกันไปมาเท่านั้นเอง ซึ่งหากมนุษย์เพศหญิง สามารถปฏิบัติจิตจนพ้นความเป็นหญิงคือพรหมหรือโพธิสัตว์แล้ว ก็นับว่าไม่ต่างจากเพศชาย ในบรรดาพระโพธิสัตว์จำนวนมากมาย มีพระโพธิสัตว์ที่เปี่ยมล้นด้วยความเสียสละจำนวนมาก ในจำนวนเหล่านั้น มีพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ที่สมควรได้รับการนับถือ เพราะยอมเสียสละความเป็นมหาบุรุษ ยอมเกิดเป็นมนุษย์เพศหญิง มีพระกสิติคันโพธิสัตว์ ที่สมควรได้รับการนับถือ เพราะยอมเสียสละสวรรค์ไปสู่นรก ที่ไม่มีใครคิดว่าจะสามารถบำเพ็ญบารมีได้ มีพระสมันตภัทรโพธิสัตว์ ที่ยอมเสียสละปัญญา ยอมให้มารครอบงำเพียงเพื่อทำกิจให้สำเร็จก่อนที่จะได้นิพพาน ส่วนพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรนั้น ไม่ได้รับการนับถือในฐานะใดเหล่านี้ นอกเสียจากความพยายามที่จะช่วยให้ท่านเหล่านี้สำเร็จสมความปรารถนาเท่านั้นเอง บทความเกี่ยวกับกษัตริย์หญิง คำไทยโบราณมีคำว่าราชินี จักรพรรดินี หรือแม้แต่ภาษาต่างประเทศก็มีคำใช้เรียกกษัตริย์หญิง แท้จริงแล้ว กษัตริย์หญิงไม่ได้เพิ่งเคยเกิดขึ้น แต่ได้เกิดขึ้นมานานแล้ว จึงได้มีคำเรียกใช้ขานกันสืบมาถึงปัจจุบัน ดังนั้น จะกล่าวว่ากษัตริย์หญิงไม่เคยมีนั้นเป็นไปไม่ได้ หลังกึ่งพุทธกาลเป็นยุคของผู้หญิง เพื่อปรับสมดุลโลก จากยุคต้นพระกัปที่พระพุทธเจ้าองค์แรกไม่ยอมรับเพศหญิง เพราะยังไม่ถึงเวลาของเพศหญิงนั่นเอง ณ บัดนี้ก็ล่วงเลยผ่านมาถึงจนยุคพระพุทธเจ้าสมณโคดม ซึ่งเป็นองค์ที่สี่ ผู้หญิงก็ถูกกดมาโดยตลอด เป็นม่านประเพณี ที่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆมาทรงกระทำไว้ เพราะยังไม่ถึงเวลาของเพศหญิง แต่บัดนี้ ช่วงเวลาของท่านนั้นหมดสิ้นลงแล้ว แม้แต่พุทธบริษัทของพระพุทธเจ้าสมณโคดม ก็ได้หมดลงแต่กึ่งกลางพุทธกาลแล้ว จึงเข้าสู่ยุคต้นของพระศรีอริยเมตไตรยโดยสมบูรณ์ แม้จะยังไม่ได้เข้าสู่ยุคของการลงมาตรัสรู้ แต่ก็นับว่าเป็นการเตรียมการ เพื่อเข้าสู่ยุคแห่งการตรัสรู้นั้น ซึ่งในการเตรียมการนั้นคือ การแหวกม่านประเพณีแห่งการกดขี่เพศหญิงให้หมดสิ้นไป ความจริงเกี่ยวกับกษัตริย์หญิง สังขารนั้นเป็นเพียงเปลือกนอก จิตวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญกว่า แม้บุคคลมีกายสังขารเป็นชาย แต่ใจไม่ใช่วีรบุรุษ ก็ไม่สมควรได้รับการยอมรับนับถือ แต่หากบุคคลมีกายสังขารเป็นหญิง ทว่ามีจิตใจสูงส่งกล้าหาญไม่แพ้ชาย นั่นสมควรได้รับการยกย่องมิใช่หรือ จิตวิญญาณของคนเรานั้น หากเป็นจิตวิญญาณที่เสื่อมลงจากยุคแรกที่พรหมได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมมีเพศชายและหญิง แต่หากพัฒนาจิตวิญญาณให้สูงขึ้นจนพ้นขีดจำกัดของเพศไปแล้ว ย่อมกลับไปสู่สถานภาพเดิมก่อนความเสื่อม นั่นคือความเป็นเพศพรหม หรือเพศมหาบุรุษ ซึ่งแม้กายสังขารเป็นหญิง ก็สามารถกระทำให้มีจิตใจแห่งเพศบุรุษนี้ได้ มหาบุรุษนี้ไม่ใช่จำกัดแต่เพียงพรหมเท่านั้น แม้แต่กายอวโลกิเตศวรก็เป็นมหาบุรุษ หมายความว่า หญิงใดบำเพ็ญบารมีได้กายอวโลกิเตศวรแล้ว ก็ไม่แพ้บุรุษเพศ สามารถเป็นกษัตริย์หญิงที่ดีได้ ไม่แพ้เพศชายเลย เพราะจิตวิญญาณของเขานั้น พ้นแล้วจากเพศหญิง แม้กายสังขารภายนอกเท่านั้นที่เป็นเพศหญิง แต่จิตใจไม่แพ้ชายนักรบเลยแม้แต่น้อย กษัตริย์หญิงจึงเป็นไปได้ไม่ผิดแต่อย่างใด ถ้าหากว่าผิดวัฒนธรรมแล้ว คำว่าจักรพรรดินีและราชินีนั้น จะมีปรากฏเป็นภาษาไทย คำไทย ซึ่งภาษาไทยนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยได้อย่างไร ขอจงโปรดพิจารณาไว้เถิด ก็จบไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากน้อยกับท่านผู้ฟังตามวาระภูมิธรรมพื้นฐานของแต่ละท่านเอง ผู้จัดทำมีความปรารถนาและตั้งใจเผยแพร่พระธรรม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับผู้ฟังทุกท่านค่ะ